เอ้ย พรุ่งนี้จะไปสัมภาษณ์งานแล้วเว้ย ขอให้พระเจ้าคุ้มครองลูกด้วยนะครับ
เอากุ้ย ใช่มึงจริงด้วย
ตกใจหมดเลย กูโดนเจ้าของรถมา
เออแล้วมึงมาทำอะไรที่นี่วะ
พอดีว่ากูมีนัดสัมภาษณ์งานกับบริษัทพี่น้องไทยอ่ะ ผม มึงอยู่เฝ้ารถให้กูหน่อยได้ไหม เดี๋ยวกูไปสัมภาษณ์งานก่อนแล้วเดี๋ยวกูรีบกลับมา
อืมได้ รีบมานะ
ผมดูประวัติของคุณแล้ว ตรงตามที่บริษัทต้องการเลย พรุ่งนี้คุณมาเริ่มงานได้เลยนะ
ขอบคุณครับ ผมจะตั้งใจแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ไปคุณน้อย เราไปทานข้าวกันไป
ไปกิน
เดี๋ยวกินอะไรดีเดี๋ยวกินอะไรดี
เอากุ้ยเสร็จแล้วใช่ไหม กูมีธุระต่ออ่ะเดี๋ยวออกไปก่อนนะ
เฮ้ยโห มึงชนแล้วจะหนีเหรอ เจ้านายครับ คนนี้เขาชนแล้วจะหนีครับ ดีนะครับที่ผมออกมาเห็นทัน คนแบบนี้ผมเจอมาเยอะแล้วครับ
กุ้ย มึงใส่ไล่กูแบบนี้ได้ไงวะกูช่วยมึงเฝ้ารถข้าวเที่ยงกูก็ยังไม่ได้กิน มึงทำแบบนี้เพื่ออะไรวะ
นี่มันเรื่องอะไรกัน
เจ้านายครับ ไอ้คนนี้ผมรู้จักนิสัยมันดี ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วสันดานมันก็แบบนี้แหละครับ ทำผิดไม่ยอมรับผิดแล้วชอบโยนความผิดให้คนอื่น
กุ้ย มึงใส่ร้ายกูได้ไงวะ
นี่คุณสองคนรู้จักกันเหรอ
ใช่ครับ
เจ้านายครับเจ้านายต้องให้มันชดใช้นะครับ
หง เล่ามาสิเรื่องเป็นยังไง
คือ
ชิบหายแล้ว ท่านทำอะไรเลย มาสมัครงานวันแรกก็โดนแล้วเนี่ย ผม มึงอยู่เฝ้ารถให้กูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวกูไปสัมภาษณ์งานก่อนแล้วเดี๋ยวกูรีบกลับมา
อืมได้ รีบมานะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง คุณเพิ่งจะมาสัมภาษณ์งานวันแรก คุณก็มีพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้แล้ว ผมจะบอกคุณให้นะ คุณหงอ่ะ เขาเป็นพนักงานดีเด่นของบริษัทผม เป็นคนที่ขยัน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน คุณคิดหรือว่าผมเชื่อที่คุณพูด คุณจะให้ผมไปเปิดกล้องวงจรปิดไหม
ผมขอโทษครับ
พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงาน รีบเอารถของคุณแล้วก็ไสหัวไปจากที่นี่ซะ
เว้ย มึงจำไว้นะ ถ้ามึงยังมีนิสัยแบบเนี้ย ต่อไปถ้ามึงไปที่ไหน ก็ไม่มีวันเจริญหรอกก็ไม่มีวันเจริญหรอก